เกิดเหตุระเบิดในรถยนต์นะคะที่ฐานปฏิบัติการเกาะหม้อแกงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่โดยรอบจำนวนมากนะคะส่วนที่จังหวัดยะลาทางเจ้าหน้าที่เร่งติดตามผู้ก่อเหตุยิงกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใกล้กับมัสยิดในอำเภอบันนังสตาทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บสองคนเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์นะคะรายงานสดจากจังหวัดปัตตานีค่ะคุณติชิลาเชิญค่ะ
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดครั้งใหญ่ในจังหวัดปัตตานีก่อนที่จะสิ้นสุดเดือนถือศีลอดในวันนี้นะคะโดยผู้ก่อเหตุนั้นได้ลอบวางระเบิดในรถยนต์ที่ฐานปฏิบัติการเกาะหม้อแกงในอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลบ่อทองนั้นพยายามที่จะนำรถดับเพลิงมาฉีดสกัดกั้นไฟไม่ให้ลุกไหม้ภายในฐานปฏิบัติการนะคะหลังจากที่ผู้ก่อเหตุนั้นนำรถยนต์ต้องสงสัยและจุดชนวนระเบิดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งสิ้นสามนายด้วยกันแต่ว่าการเข้าเคลียร์พื้นที่ของเจ้าหน้าที่ในบริเวณนี้ก็เป็นไปอย่างยากลำบากนะคะเพราะว่าภายในนั้นมีกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อยู่ภายในค่ะซึ่งการเข้าไปเคลียร์พื้นที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในช่วงสิ้นสุดก่อนที่จะดินเดือนถือศีลอดนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นขณะเดียวกันก็เร่งติดตามผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดที่บริเวณหน้ามัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเมื่อสองวันก่อนจากภาพวงจรปิดค่ะ ที่จังหวัดปัตตานีนั้นเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่ผู้ก่อเหตุสองคนนำระเบิดมาวางไว้ใต้เก้าอี้ไม้หินอ่อนใกล้มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีแล้วจุดชนวนระเบิดเมื่อสองวันก่อนนะคะเบื้องต้นเชื่อว่าเป็นแนวร่วมในพื้นที่ขณะที่ผู้ประกอบการที่เสียหายจากเหตุระเบิดนั้นเร่งซ่อมแซมร้านค้าของตัวเองเพื่อเปิดให้บริการด้านตำรวจจราจรซึ่งทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในเขตเมืองปัตตานีก็ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการทำหน้าที่หลังตำรวจจราจรเสียชีวิตหนึ่งนายและบาดเจ็บสองนายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะส่วนที่จังหวัดนราธิวาสเจ้าหน้าที่เพิ่มการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดให้พระสงฆ์ที่ออกมาบิณฑบาตในช่วงเช้าเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงพร้อมตรวจสอบรถยนต์และรถจักรยานยนต์อย่างละเอียดค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุยิงนางแววตาชาญแท้เสียชีวิตที่บ้านปูโป๊ะตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสหลังจากเมื่อวานนี้ได้ยิงราษฎรหญิงเสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บหนึ่งคนในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ ขณะที่การทางรถไฟแห่งประเทศไทยและชาวบ้านในอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนั้นเร่งซ่อมแซมรางรถไฟที่ถูกลอบวางระเบิดเสียหายในอำเภอรือเสาะเมื่อสองวันก่อนซึ่งอาจต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยเกือบหนึ่งสัปดาห์ในการซ่อมแซมทำให้การรถไฟยังต้องหยุดให้บริการตั้งแต่ ไฟยะลาไปยังสุไหงโก ที่ ไทยในจังหวัดสงขลาวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เพิ่มการดูแลอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงและสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในช่วงฮารีรายอจำนวนมากค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นที่ฐานปฏิบัติการเกาะหม้อแกงในอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีซึ่งถูกลอบวางระเบิดเมื่อประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมานะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่นั้นยังอยู่ระหว่างการเข้าเคลียร์พื้นที่และกันพื้นที่บริเวณนี้ให้เป็นพื้นที่ที่ยังไม่ปลอดภัยเพราะว่ายังต้องมีการตรวจสอบเหตุระเบิดซ้ำนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมสามคนทำให้ขณะนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่นั้นอยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ก่อเหตุค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณติชิลาค่ะ